บางทีเราก็กลัวเหมือนกันนะกับสิ่งเร้าบางอย่าง เช่น ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะกลัวจิ้งจก กลัวแมงสาบ กลัวแมลง กลัวหนอน กลัวนก กลัวไก่ หรือบางคนกลัวอะไรบางอย่างที่แปลกๆออกไปอีก ผลไม้ กลัวส้ม กลัวกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนกลัวเป็นลักษณะของสถานการณ์ เช่นที่แคบ ที่มืด ที่สูง แบบนี้เข้าข่ายเป็น phobia disorder หรือยัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ How RU? รู้ทันสุขภาพใจนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางจิตใจที่จะมาแชร์ให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะ โดยเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับโรคของความกลัวค่ะ จริงพูดถึงความกลัวก็จะมี2คำเนาะที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือคำว่า phobia กับก็คำว่า panic นะสองคำนี้มันเป็น2คำที่แสดงถึงความกลัว แต่เป็นความกลัวคนละรูปแบบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ความเข้าใจมันชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็จะทำคลิปเกี่ยวข้องกับความกลัวเนี่ยเป็น2คลิป คลิปหนึ่งจะเป็น phobia และอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น panic เราเริ่มต้นจากคลิปของ phobia ก่อนนะคะ phobia ชื่อเต็มๆของโรคนี้ชื่อว่า phobia disorder คำว่า phobia แปลว่าความกลัวเนาะ disorder แปลว่าโรค เพราะนั้นชื่อนี้เวลาแปลเป็นโรคภาษาไทยจะใช้คำว่าโรคความกลัวค่ะ มันหมายถึงคนที่มีอาการกลัวสิ่งเร้าใดสิ่งเร้าหนึ่งหรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอย่างมากมากระหว่างที่กลัวมากๆนั้นก็คือมีความกังวลขึ้นสูง พอกังวลมากคนจะทำยังไงคะ คนไข้ก็จะรู้สึกพยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยงสถานการณ์หรือสิ่งเร้าที่ทำให้กลัว การหลีกหนีหลีกเลี่ยงที่เป็นเนี่ยเจ้าตัวจะรู้ตัวนะว่าเป็นมากเกินไป เป็นจนเกินความสมเหตุสมผลแต่เขาควบคุมไม่ได้ แล้วมันก็กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะเกิดคำถามว่าอาจารย์ บางทีเราก็กลัวเหมือนกันนะกับสิ่งเร้าบางอย่าง เช่น ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะกลัวจิ้งจก กลัวแมงสาบ กลัวแมลง กลัวหนอน กลัวนก กลัวไก่ หรือบางคนกลัวอะไรบางอย่างที่แปลกๆออกไปอีก ผลไม้ กลัวส้ม กลัวกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนกลัวเป็นลักษณะของสถานการณ์ เช่นที่แคบ ที่มืด ที่สูง แบบนี้เข้าข่ายเป็น phobia disorder หรือยัง คำตอบก็คือว่าถ้ามันเป็น phobia แบบ disorder คือต่อท้ายด้วยคำว่า disorder ค่ะ มันหมายความว่าความกลัวที่มีมาก แล้ว reaction คือพยายามหลีกเลี่ยงจนเกินพอดี เกินความสมเหตุสมผล จนกระทั่งกระทบการใช้ชีวิต ถ้าตราบใดความกลัวของเราเป็นความกลัวที่แค่แบบเกิดขึ้นณขณะนั้น เช่นกลัวจิ้งจก เจอจิ้งจกก็กรีดสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วต่างคนต่างอยู่ความกลัวเราก็ลดลงแล้วก็หายไป อันนี้ก็คือคนทั่วๆไปเกิดขึ้นได้ค่ะ มันอาจจะเคยเกิดจากประสบการณ์ไม่ดีในอดีตบางอย่าง หรือเห็นลักษณะกายภาพจิ้งจกแล้วมันก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่ารัก เราก็ไม่รู้สึกอยากจะเข้าใกล้ อันนี้ก็คือทั่วไป แต่ถ้ามันกระทบการใช้ชีวิตเมื่อไหร่ เช่น เราไม่อยากจะไปอยู่ในห้องคนเดียว ถ้าทำงานฉันอยู่ในห้องคนเดียวไม่ได้ ทุกครั้งที่อยู่ในห้องคนเดียวตาจะต้องมองหาแต่จิ้งจกตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ มันเริ่มกระทบการเรียนการงานการเข้าสังคมการใช้ชีวิตแบบเนี้ยอาการที่มันเข้มข้นอย่างเงี้ยมันเริ่มเข้าข่ายพัฒนาไปเป็นคำว่า disorder เพราะนั้นเรามองความต่างระหว่างกลัวทั่วไปกับกลัวจนป่วยได้แล้วนะคะ ทีนี้มาทำความรู้จักกันว่าโฟเบียมีกี่ประเภท หลักๆในทางจิตวิทยาเราก็แบ่ง phobia มาเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆเนาะเอาแบบกลุ่มใหญ่ๆกว้างๆง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็คือ specific phobia อันนี้ก็คือกลัวสิ่งเร้าหรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่เฉพาะไปเลย อย่างที่เล่าให้ฟังเช่น กลัวสัตว์บางชนิด กลัวสิ่งของบางอย่าง กลัวผลไม้ บางคนกลัวหวี เคยเจอคนกลัวหวีด้วยนะคะ กลัวหวีมากแล้วก็คือไม่สามารถที่จะใช้หวีเพื่อฟังก์ชันต่างๆในชีวิตได้ หรือว่าลักษณะที่คล้ายหวีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยงกระทบชีวิตประจำวันนะ หรือ specific phobia เหมือนกันอาจจะไม่ใช่สิ่งของหรือสัตว์แต่อาจจะหมายถึงสถานการณ์ก็ได้นะคะ ที่สูงที่แคบที่มืดที่กว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็เป็นลักษณะของประเภทแรกที่เรียกว่า specific phobia ประเภทที่ 2 เราเรียกว่า social phobia ตามชื่อเลยคือการกลัวการเข้าสังคม รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจไม่ปลอดภัยเมื่อต้องปรากฏตัวในที่สังคมค่ะ เช่น ถ้าต้องแบบได้รับมอบหมายให้ไปพูดหน้าชั้นเรียน การพูดหน้าชั้นเรียนสำหรับทุกคนน่าตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อพูดเสร็จแล้วลงไปความกังวลความตื่นเต้นจะลดลง อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่เป็น social phobia เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถกล้าเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนั้นได้ เขาอาจจะหลีกหนีลาเรียนทุกครั้งที่มีการพูดหน้าชั้นเรียนเขาจะลาเรียนเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการอยู่หน้าพื้นที่ของคนมากๆ เขาจะมีความคิดความกังวลไปว่าเดี๋ยวคนจะวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางลบ ลบเขาก็จะรับไม่ได้รู้สึกแย่ เพราะนั้นสิ่งที่เขาทำคือหลีกหนี เราจะเริ่มเห็น pattern แล้วเนาะ กลัวกังวลมากหลีกหนีกระทบชีวิตประจำวัน แบบนี้มันคือเข้าข่ายของ phobia ที่เป็น disorder เพราะฉะนั้น social phobia ก็คือ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ทางสังคมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแบบนี้แล้วก็หลีกหนีออกไปนะคะ แน่นอน การเข้าสังคมมันเป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันของมนุษย์เราใช่ไหมคะ เช่น คุณต้องไป present งานให้ลูกค้า บางทีคุณก็ต้องยืนหน้าห้องหน้าชั้น คุณต้องขึ้นเวทีบ้างในบางโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้หลีกหนีได้ มันก็กระทบกับการทำงานการเรียนการใช้ชีวิตของเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะไปตามเป้าหมายที่เขาได้ ก็เกิดเป็นภาวะทางจิตใจเรื่องอื่นๆตามมาด้วยนะคะ อันที่ 3 คือ agoraphobia agoraphobia คือกลัวสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะ ที่ที่เขาคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัย เป็นที่ที่ไม่สะอาด เป็นที่ที่อยู่แล้วอึดอัดไม่สบายใจ เพราะนั้นก็จะเลี่ยงสถานที่แบบนี้ เช่น บางคนเลี่ยงสถานที่พลุกพล่าน เลี่ยงขนส่งสาธารณะ เลี่ยงการใช้ห้องน้ำสาธารณะ แต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่ากลัวความสกปรกเนาะ แต่เข้าไปแล้วรู้สึกแบบมันเป็นสถานที่ที่ไม่ safe อะ ไม่รู้สึกปลอดภัยสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของ phobia ทีนี้พอเราเข้าใจว่า phobia มีประเภทอะไรบ้าง แล้วอาการล่ะ ถ้าจัดเป็นอาการแต่ละอาการแต่ละด้านนะ ถ้าเราจัดเป็นด้านๆให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ phobia ก็จะมีอาการอยู่ 4 ด้านด้วยกัน ด้านแรกแน่นอนมันคือด้านที่นำมาเลย คือด้านของอารมณ์ ความกังวล ความกลัว มันมีความกลัวความกังวลต่อเรื่องนั้นมากๆ สูงๆ มากมากเกินไปมากเกินพอดี ตามมาด้วยอาการด้านที่ 2 คือ reaction หรือพฤติกรรม คือหลีกหนีหลีกเลี่ยง เจ้าตัวเองอย่างที่ย้ำเนาะเจ้าตัวเองรู้ตัวนะแต่มันควบคุมไม่ได้นะคะคือรู้แหละว่าฉันเป็นมากกว่าคนทั่วไปเช่นกลัวจิ้งจกคนหนึ่งก็กลัวจิ้งจกอีกคนกลัวจิ้งจกมันเป็น phobia อาการที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คำว่ากลัวเหมือนกันแต่หมายถึงว่าคนที่กลัวจนเป็น phobia เนี่ยเขาจะหลีกหนีหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งเลยค่ะจนชัดเจนนะคะ3ก็คืออาการด้านทางกายค่ะทุกครั้งที่เผชิญกับสิ่งเร้าหรือสถานการณ์ที่กลัวก็จะมีการทำงานของร่างกายที่ เราเรียกมันว่าระบบประสาทอัตโนมัติแบบซิมพาเทติกมันทำงานมากขึ้นก็คือมันหายใจแรงขึ้นมันรู้สึกแบบ กล้ามเนื้ออะไรแบบนี้ค่ะมัน เรียกว่ายังไงดีแบบบางคนเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นลมหรืออะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะคะเวลาที่ต้องเผชิญกับสิ่งเร้าที่ทำให้กลัวนะคะสุดท้ายก็คือกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้น4อาการหลักๆเนี้ยเป็นอาการที่บ่งชี้ว่าคุณไม่ได้แค่กลัวทั่วไปแต่กลัวจนถึงขั้นของ phobia disorder นะคะ ทีนี้พอเราเริ่มประเมินเบื้องต้นได้จากอาการทางอารมณ์พฤติกรรมต่างๆก็ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คืออ้าวเรามีวิธีการป้องกันไหม จริงโรคนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการป้องกันทั้งในงานวิจัยและทางวิชาการก็บอกว่าเป็นโรคที่ เนื่องจากสาเหตุมันเกิดได้จากอดีตที่ผ่านมาทั้งร่างกายจิตใจและสังคมนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างป้องกันได้ยากแต่เราจะใช้วิธีการในการให้ความช่วยเหลือมากกว่าคือถ้าเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรนะคะหลักการของการให้ความช่วยเหลือโรค phobia disorder ค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หลักการ3หลักการใหญ่ๆหลักการแรกคือการให้สุขภาพจิตศึกษา สุขภาพจิตศึกษาคืออะไรสุขภาพจิตศึกษาคือการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับ mechanism ของโรคนี้อาการของโรคนี้ค่ะทีเนี้ยเพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มโรคนี้เรื่องของฟังก์ชันทางสติปัญญาเขายังโอเคหมดเลยนะคะ เขาจะมีอาการก็ต่อเมื่อเขาเผชิญกับสิ่งเร้าที่ทำให้กลัวเพราะนั้นการให้ความรู้ที่ถูกต้องให้กลไกที่ถูกต้องว่าโรคมันมีที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้นะคะที่ถูกต้องกับเขาเนี่ยเขาจะสามารถรับความรู้นี้ไปวิเคราะห์ต่อได้เพราะนั้นการให้สุขภาพจิตศึกษาก็คือการให้ความรู้ที่ถูกต้องทางจิตเวชหรือจิตวิทยาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งวิธีปลดล็อกเรื่องของความกลัวของเขา 2อันนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นมาหน่อยคือการให้จิตบำบัดค่ะ ถ้าใครที่คุ้นเคยกับงานทางจิตบำบัดอาจจะรู้จักคำว่า CBT ก็คือการให้จิตบำบัดรูปแบบของการปรับความคิดและพฤติกรรมนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องให้โดยผู้เชี่ยวชาญก็จะมี section ของการให้ เพื่อที่จะพยายามปรับวิธีคิดเขาว่าคือเขาจะเข้าไปดูแหละว่าวิธีคิดที่มันบิดเบือนผิดปกติคืออะไรแล้วก็ปรับจูนใหม่ให้ความคิดมันเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องนะคะ อีกอันหนึ่งในเคสที่เป็นมากๆโดยเฉพาะเวลาที่มีความกลัวแล้วมีอาการของร่างกายปรากฏขึ้นมากๆก็อาจจะต้องได้รับ การรักษาประเภทที่3ด้วยก็คือการให้ยาการให้ยานี่ก็ต้องดำเนินการหรือจ่ายยาโดยแพทย์นะคะหรือว่าจิตแพทย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ phobia นะคะเพื่อที่เราจะได้ ใช้ในการที่จะทำความเข้าใจด้วยสังเกตตัวเองสังเกตคนรอบข้าง แล้วก็พอจะมีแนวทางเบื้องต้นนะคะ ในการรับมือในรูปแบบที่ถูกต้องด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าเนื้อหาของ phobia ทั้งหมดนะคะ ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจตัวโรคเข้าใจอาการ แล้วก็รู้วิธีรับมือในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามต่อนะคะ เพราะเรายังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องของความกลัว แต่ขยับจาก phobia เป็นอีกโรคหนึ่งที่เรียกว่า panic ค่ะ เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะตามไปติดตามต่อในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ